สวัสดีครับ วันนี้เต็นท์ JJ Auto Car จะมารีวิวรถบรรทุก หัวลากให้ได้รับชมกันนะครับผม รถคันนี้เป็น Isuzu GXZ 360 แรงม้านะครับ เป็นหัวลาก จดทะเบียนปี 2561 นะครับ ยางใหม่ ทั้งหมด 10 เส้น สภาพเครื่องยนต์นะครับ เราให้ชมสภาพเครื่องยนต์กันนะครับผม รถเดิมๆนะครับ สภาพเครื่องยนต์อีกด้านนะครับ ยางใหม่ทั้ง 10 เส้นนะครับ เรามาชมสภาพภายใน ห้องโดยสารกันนะครับ อุปกรณ์นะครับครบนะครับผม ตัวนี้มีกระจกไฟฟ้านะครับผม วิ่งใช้งานมานะครับ 333,401 กิโลเมตรนะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับต้องการรถบรรทุก หัวลากนะครับ2เพลา Isuzu GXZ 360 แรงม้านะครับจดทะเบียนปี 2561 นะครับคันนี้ไว้ใช้งานนะครับ ทางเต็นท์เราเปิดราคาไว้ที่ 2,250,000 บาทนะครับสามารถ โทรมาติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร 089 นะครับ 9192600 นะครับติดต่อธนพลสูงสละเลยนะครับ ทางเต็นท์เรามีไฟแนนซ์ไว้บริการลูกค้าทุกๆท่านเลยครับผม สำหรับช่องทางการติดตามรถบรรทุกของทางเต็นท์เรามี 2 ช่องทางด้วยกันนะครับช่องทางแรกจะเป็นช่องทาง YouTube ชื่อ JJ Auto Car 2 นะครับอีกหนึ่งช่องทางจะเป็นช่องทางเพจ Facebook ชื่อ JJ Auto Car นะครับผม รถบรรทุกเกรด A นะครับต้องเต็นท์ JJ Auto Car สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม